ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องดิวดิวลักกี้นะคะดิวดิวลักกี้2นั่นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแม่ดิวก็มาอยู่ในเกม Ganesha Fortune นะคะ หรือว่าโชคลาภแห่งคเนตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะเพื่อนๆนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะแม่ดิวพกงบมา900นะคะ ก็จะเริ่ม bet อยู่ที่ 10 นะ auto ไป 1,000 ครั้งละกันนะคะ วันนี้ก็มาจัดตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะ กลุ่ม Golden Time คืออะไรนะคะ กลุ่ม Golden Time คือกลุ่มนะคะที่บอกตารางเวลาการเล่นเกมนะคะ ก็ทุกๆเที่ยงคืนนะคะแอดมินก็จะคอย ลงตารางเวลาการเล่นเกมนะคะไว้นะคะแม่ดิวก็จะเข้าไปดูนะคะ แม่ดิวเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ทุกวันนะคะ ก็มีแตกบ้างไม่แตกบ้าง แต่ว่าอันที่ไม่แตกคือแม่ดิวเล่นหัวร้อนนะคะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าอยากแตกก็คือต้องค่อยๆเล่นไล่ bet ไปนะคะ โอกาสในการแตกนะคะ เล่น ตามตารางกลุ่ม Golden Time เนี่ย 50-50 นะทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้เสมอไปแต่ว่าช่วย ให้เราเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ทุกคนแบบโดยที่แบบเราไม่ต้องไปงมเข็มว่าเราจะเล่นเกมอะไรดีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะแม่ดิวก็จะเล่นเกมที่แม่ดิวชอบนะคะ ก็เป็นเกมลูกหลักของแม่ดิวเองนะคะ วันนี้นะคะก็ประจวบเจาะอะไรก่อนจะไปเจาะอะไรก่อนนะทุกคนเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่แม่ดิวชอบเหมือนกันทุกคนแต่ว่า ไม่ค่อยเล่นเยอะเท่าเกมลักกี้แล้วก็เกมสาวทำนั่นเองนะคะ ก็เกมนี้อาจจะมีแวะเวียนเข้ามาเล่นบ้างนะ แต่ว่าก็จะดูในกลุ่มนะคะว่ามีหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเล่นเกมนี้ก็ ต้องมีเหตุจูงใจแหละทุกคนนะ เพราะว่าไปเห็นนะคะ รุ่นน้องคนนึงนะเขาเล่นเกมนี้แตกแบบ ทุนหลักร้อยอะทุกคน แต่ว่าวันนี้ทุนแม่อาจจะเยอะกว่าเขานะแบบ แต่ว่าห่างกันแค่ประมาณ400อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าก็เล่นทุนหลักร้อยนะ อยากจะแตกเหมือนเขาบ้างนะทุกคน ทุนหลักร้อยนะคะ แต่ว่าแตกหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้ได้ แต่ว่าไม่รู้จะได้เหมือนเขาไหม หรืออาจจะไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็อยู่ที่ว่าแม่ดิวจะใจร้อนแค่ไหนนะคะ อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะ อุ้ยสวยนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะทุกคนนะ เปิดอกเปิดใจนะทุกคนให้แบบช่องใหม่ๆเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยแล้วกันเนาะ คือแบบให้โอกาสนะ คนใหม่ๆนะ เข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ แต่ว่าคนเก่าก็ยังอยู่อะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่านอกใจแต่เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเรียนรู้นะช่องใหม่อะไรแบบนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆนะ ช่องนี้นะคะก็ถ้าเกิดมีการรับชมถึง 1,000 วิวนะคะก็จะมีการแจกเครดิตนะคะก็ทุกๆเดือนเลยนะคะก็แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ครบนะ ที่ดูมาก็คือยังไม่ครบนะถ้าอยากให้ครบเร็วๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ จะได้มีวิวครบ 1,000 วิวเร็วๆนะคะเพื่อนๆก็จะได้ แม่ดิวก็จะได้เริ่มแจกเครดิตสักทีนะคะ อ่ะช่วยๆกันเนาะแล้วก็แบบ เห็นอกเห็นใจกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ขอเยอะไปไหมยังไม่เยอะเนาะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะรู้สึกว่าจะตามทุนนะคะทุกคนตามเยอะพอสมควรนะ ทุน900นะคะตอนนี้ก็ตามประมาณอุ้ยเยอะเหมือนกันเอามาดูกันว่าจะรอดไหมนะคะทุกคน จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่ามา ได้ครึ่งทางแล้วนะไม่รู้ครึ่งทางหรือเปล่านะแต่แบบ ก็โดนดูดอะทุกคนนะเพราะว่า หลังๆเนี่ยลายเริ่มมาไม่ค่อยสวยแล้วนะ ก็เพื่อนๆคนไหนเนาะอยากจะขอเกมอะไรนะคะก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะ ก็ถ้าเบื่อเกมที่แบบแม่ดิวเล่นแบบประจำก็ขอเกมอื่นเข้ามาได้นะคะก็เดี๋ยวจะอุ้ยอันนี้สวยช่อดอกไม้นะสวยค่ะ ก็จะดูในตารางด้วยว่ามีถ้ามีในตารางก็จะเล่นให้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอเพิ่ม bet เป็น bet ยี่แล้วกันทุกคน มันรัดตัวมากทุกคน bet ยี่นะถ้าเกิดไม่เพิ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเพิ่มตอนไหนนะ ถ้าเพิ่มเป็น bet 30-40เนี่ยมันจะเยอะไปนะสำหรับ400นะคะทุกคนก็อ่ะเป็น bet ยี่แล้วกันนะเผื่อจะได้เข้าฟรีกงฟรีเกมแตกนงแตกนอกให้ด้วยนะ อ่ะตอนนี้คือตามหนักมากทุกคนเหลือประมาณ100กว่านะ จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะฟรีเกมช่วยชีวิตเฉย อ่ะรอดค่ะทุกคน เข้ามาก็ไม่รู้จะแตกไหมอ่ะอย่างแรกนะคะแตก10ไปแล้วนะคะตามด้วยคัมมินนะคะคูณ2ไปเลยสวย สวยค่ะแม่ ยังตามอยู่นะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตามทันแล้วนะคะแล้ว ลอลิงเป็นแล้วนะ ฟรีเกมช่วยชีวิตนะคะเพื่อนๆช่วยชีวิตต้องการคูณค่ะตอนนี้ เหลือ5หมุน สบายสบายค่ะทุกคน ไม่คิดว่าจะได้เข้าฟรีเกมด้วยประเด็นนะคิดว่ามันจะหมดแล้วด้วยนะทุกคนนะ กลับมา comeback เฉยนะทุกคนเหลือ3หมุนนะ3หมุนนะที่นี้จะเป็นยังไงทุกคน 2,000 ไหม อ่ะ2012 โอเคนะคะทุกคน โอ้โห free game ช่วยชีวิตเราไว้นะคะ ตอนนี้อ่ะแตกมา1,200โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่ดิวเปลี่ยน bet หน่อยละกันเนาะ อ่ะ เอา bet 40แล้วกันทุกคนนะ auto ไป 1,000 ครั้งเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ก็ auto หมุน 1,000 ครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะให้มันหมุนครบ 1,000 ครั้งนะเพื่อนๆนะ ก็จริงๆอ่ะ auto 1,000 ครั้งอ่ะ มันจะชอบซ่อนนะคะ scatter หรือ free game ไว้นะคะ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะคะ แต่ว่าแม่ดิวว่ามันจะซ่อน scatter ไว้ทำให้เรานะคะ มีโอกาสได้เข้า free game มากกว่าที่เราจะหมุนแค่ 10 หมุนนะคะ 20 หมุน 30 หมุนก็ว่ากันไปนะขาดตัวเดียวนะ scatter เมื่อกี้นะมันใกล้แล้วทุกคน ใกล้จะได้เข้า free game อีกสักรอบแล้ว พอดีเลย bet 40 นะทุกคน ถ้าเข้านี่คือแบบสวยเลยนะ หวานๆเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ จะมีการแจกเครดิตนะคะ ใครที่อยากได้เครดิตฟรีก็ฝากกดแชร์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดช่องนี้นะคะ มีการรับชมถึง 1,000 วิวนะคะ ก็จะมีการแจกเครดิตนะคะ ก็ใครที่อยากได้เครดิตฟรีนะคะ ก็กดติดตามช่องดิวดิวลักกี้2ไว้ละกันนะคะ ก็มีแจกแน่นอนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ เกมใหม่ๆนะ เพราะว่าในระหว่างที่แม่ดิวเล่นเกมไปก็จะบอกกติกานะ ถ้าครบ 1,000 วิวแล้วนะ กติกาก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ไม่ยากเลยนะทุกคนนะ ก็เหมือนแบบมารอรับเครดิตฟรีเท่านั้นเองนะ โอ้โห นึกว่าจะได้เข้า ภาวนาให้เข้า bet 40 นะทุกคน มันจะแบบปังมาก ไม่รู้ว่าปังไหม แต่แบบความรู้สึกว่ามันจะต้องปังอะทุกคนนะ เอาวันนี้นะคะ ทุน 900 นะคะ แตกมา1,000 กว่าแล้วนะ ก็ถือว่ามาได้ไกลพอสมควรนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไกลมากอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะ อ่ะ หมุนไปแล้วนะคะ ประมาณ 60 หมุนนะคะ ทุกคนนะ ประมาณ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 40 หมุนนะ แต่ว่ายังอยู่ใน auto 1,000 ครั้งนะ ก็ยังไม่ไปไหน ขยับไปไหนมากเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ อ่ะ รู้สึกเหมือนเดินดูดนะคะ แต่ว่า อ่ะ ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วจะเปลี่ยน bet ก็ไม่ได้นะทุกคนนะ มันจะเปลี่ยน bet ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย มันลงไปลึกมากทุกคน comeback ว่ะ comeback สวย อยู่ๆก็ comeback เฉยเลย เฉยเลย สวยค่ะ สวยทุกคน เริ่มคิดหนักแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยน bet แล้วกันทุกคนนะ bet 50แล้วกันเพื่อนๆหมุนไป auto 1,000 ครั้งนะเจ้าเก่าเจ้าประจำเหมือนเดิม ลดลงอีกแล้วนะคะทุกคน คือถ้าไม่ได้เข้า free game สักทีก็มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือวัดใจอีกรอบหนึ่งแล้วกัน bet 50นะคะทุกคนนะ เมื่อกี้ bet 40 ลดลงมาประมาณ100กว่านะ อ่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะรอดไหมนะ จะรอดไหม จะรอดไหม free game ไม่ยอมเข้าเลยเพื่อนๆ จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี หมุนไปแล้วนะคะ ประมาณ 20 หมุนนะ โอ้โห เหลือ 80 สุดท้ายทุกคน free game เข้าพอดีเลย โอ้โห 2 รอบแล้วทุกคนเกมนี้ 2 รอบแล้วนะ เมื่อกี้จะหมดนะ แต่แบบเข้า free game ก็คือบ่งบอกว่า free game ช่วยชีวิต 2 รอบเลยทุกคนนะ อ่ะ free game รอบนี้จบนะคะ ไม่น่าจะไปต่อแล้วปะ คือแบบไม่รู้ free game รอบที่3ไม่รู้จะแตกปังหรือเปล่า ไม่รู้จะได้เข้า free game หรือเปล่า อันนี้ก็คือแบบไม่รู้เลยทุกคน สวย คูณ 12 ไปจ้ะแม่อุ้ย 3,600 เหลือ 3 หมุนทุกคนว่า หมื่นแตกไหม หมื่นแตกไหมทุกคนว่า เหลือ 2 หมุนค่ะ อ่ะ คูณต้องเข้าแล้วนะ ไม่เข้ามา เออหือ จัดไปเลยค่ะแม่ โอ้โห คูณ10 24 13,000 พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โห ถือว่า ปิดเกมได้สวยเลยค่ะเพื่อนๆ 18,000 ค่ะ โอเค สำหรับเกม Ganesha Fortune นะคะ หรือว่าเพื่อนๆเรียกอย่างนึงว่าลุงกำนันนั่นเองนะคะทุกคน เกมนี้นะคะ สุดท้ายแล้วปิดได้สวยมากทุกคนนะ แตกไปเลยค่ะคูณ 24 โอ้โห จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ใครที่ชอบเกมนี้นะคะ ก็แตกแบบเจ็บๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะ ก็ วันนี้นะคะแม่ดิวเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะ ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดิวก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน โอ้โห แตกเจ็บขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยวนมาเล่นใหม่ละกันนะ โอเคทุกคนเจอกันเกมหน้าละกันนะ บุยบุย